ตุ๊กอกตุ๊กใจตุ๊กอย่างอี้ลำเหลือบ่โอ้ยเฮ้ยตัวเฮาอย่างมากกระตุกใจบ่จ้างบอกภัยให้บ่เป็นห้อง
อ๋ออ๋อ
ใครก็ได้เปิ้งปี้เฮาก็มาเจ็บต้องเปิ้งน้องเฮาก็มาเจ็บใจแปะครัวเปิ้นไว้ก็ลายบาทละใจตกอกขาดมาจ้างบอกภัยคนใดหนอชาตินี้เข้าไปเป็นหนี้เปิ้นไว้ก็ลายตี
โอ้ไปเป็นนี่มาไปซ่ายอ่ะ
ก็มันออกไปแล้วจะไม่ใส่เดียวไปเดี๋ยวนะเงินทองของเฮาก็ซ้ำบ่มีเฮาตึงใจบ่ดีก็อย่างอันบ่ใจหลายบาทอย่างนั้นไปแปะไว้นั้นเป็นปานก็เกือบหมื่นแต่นะบืดแปะทางใต้บืดแปะทางเหนือก็ไม่จุ่มตาเขืออ้ายบอดบ่ใจจืน
โอ้
เดี๋ยวนี้สตางค์ไอ้ก็ซ้ำบ่มีไอ้จึงใจบ่ดีเนอเอาอาพี่น้อง
ก็เดี๋ยวคนใหม่ก็แม่แล้วเหรอ
สบายตื้อกันนะขอเด้อออกความละบางใจกับพี่กับคนเก่าคนเฒ่าอย่างมาก็ใจจืนเฮาหวังและจะได้เงินหมื่นซ้ำว่าลาออกไปสวีวีวี
เออ
หนอชาตินี้คนใหม่เพื่อนมีหันท่าจะได้อยู
เออ่ถ้าจะได้อยู่อะ
เอ้ยมันแน่เออ
ฟังเรื่องอะคนใหม่ไม่อยู่
คนเก่านั้นบ่สักเต้าใดคนใหม่รับรองว่าเฮาใจจื้นไอ้เรื่องเงินปันรับรองบ่เป็นอื่นแต่ไอ้เรื่องเงินหมื่นรับรองว่าได้แน
เออ่
แต่นะคนใหม่นี้บ่ใจธรรมดา
เออ เออ
จะบอกเอาอาแน่นอนแน่นอน
คนใหม่ไม่ยิงอ่ะ
ไม่ยิงแน่นอนปะทักหัวพี่น้องได้แน่
แล้วไม่ได้มีตังไปใส่เหรอ
เออมีเตื้อแล้วก็ฮือไปที่จะฮือเอ๊ะคนใหม่ที่จะฮือใจเย็นๆได้แน่
ฮะ โอ้เนี่ยอู้ซื่อตามซื่อคนใหม่ได้แน่นอนไง
ไม่ได้ แน่นอนอันนี้มันตึงๆหลักฐานปดีอันอย่างปดีกูยัง
ไปแปะมันมาตอนไหนก็
ปะแปะมันใบเออหันละสองหมื่นมันเกินอ่ะมันเกินเขาอ่ะ
จะได้ก็เนี่ย
เออท่าท่าอยู่ท่าท่าอยู่เป็นยังมาแล้วเด้อเพิ่งลังอู้กันมาแล้วเด้อ